สวัสดีครับ วันนี้ก็ก็พาโมเบลมาเที่ยวฝั่งโขงนะครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมบ้านโมเบลนะครับแม่แม่วันนี้พาโมเบลมาถึงขอบเขตฝั่ง ฝั่งโขงนะครับ ฝั่งลาวนะพี่น้องฝั่งลาวทางนู้นสบายดีเด้อนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเด้อครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องฝั่งลาวทางพุ่นเด้อครับได้ยินกันบ่เนาะ
แหวนแหวนไปใส่เด้อ
ได้ยินกันบ่เนาะฝั่งลาวทางนู้นนะครับ พี่น้องฝั่งลาว โอ้น้ำโขงอยู่ติดน้ำโขงลมหนาวลมเย็นมากนะครับ นี่แม่แม่อู้ ฝั่งโขง อยู่ฝั่งโขงนะครับนี่แม่แม่ฝั่งโขงเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่นะครับว่า on tour เพิ่งเคยเจออุ้ยมีฮอดอันนั้นก็แต่ว่าน้ำบ่เลิกปานใดตัวนี้ โอ้ย บรรยากาศคือสวยมากนะครับแม่แม่บรรยากาศ ยังจ่อย บรรยากาศฝั่งโขงโอ้พุ่นน่ะมีฮอดคนเกี่ยวเกี่ยวหญ้าให้งัวนะครับแม่แม่พุ่นน่ะฝั่งโขง ถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปถ่ายแหน่เร็ว
ไงบอกว่าแขวงคำม่วน
อันใด ทางพุ้นแขวงคำม่วนนะครับแม่แม่ทางนู้นไม่ใช่ไม่ครับอันคนในบ้านบอกว่าทางนู้นแขวงคำม่วง โอ้ลมหนาวมากๆเลยแม่แม่ อ่าบนสูง
มามามาถ่ายรูปให้
ฮอดละเด้อฮอดละเด้อ ตอนนี้อยู่ด้วยกันล้อมานะครับแม่แม่ on tour <laughs> ถึงแล้วนะครับฝั่งลาวมาฮอดละเด้อพี่น้องเอ้ยทางนู้น โขง ติดฝั่งโขงเลย ถึงแล้ว <laughs> ทางพุ่นไปเป็นอหย่างเนาะครับทางพุ่น เขตอหย่างเนาะครับ action โอ้ถ่ายรูป เห็นคือบอคือบอข่อยคือบอ ข่อยคือบอฮานิ่ง ข่อยคือบอ บนสูงมาบ่อ่ะบนสูงมาบนสูงมาเด้อบนสูงมากล้วยเด้อบนสูงมาอ่ะบนสูง action บอลขอกล้วยหน่อย ขอกล้วยหน่อย อ่ะพี่ถ่ายรูปให้หน่อยเร็วอ่ะบนสูงมา โมบนสูงแล้วบนสูงมา สาว เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตแม่ๆลงคลิปลงนะครับ ไว้เท่านี้นะครับ ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจแล้วก็ให้กับทีมงานเรานะครับ มันหมานเด้อนะครับ ถึงฝั่งโขงแล้วนะครับ